ครับนอกจากนี้ที่ลานศิลปะวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีเทศบาลเมืองปัตตานี ได้จัดงานสมโภชเรือพระขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนของวัดต่างๆ ได้ช่วยกันชักลากเรือพระ ซึ่งตกแต่งอย่างสวยงามจากแต่ละวัดทั้งในและนอกเขตเทศบาลเมืองปัตตานีจำนวน 18 แห่งครับ เข้ามาที่บริเวณถนนสายบุรี ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน และนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในสังกัดเทศบาลเมืองปัตตานี ครูอาจารย์ข้าราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์ให้ศีล สวดมนต์ฉลองเรือพระ จากนั้นประธานและผู้ร่วมพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ก่อนที่เรือพระจากวัดต่างๆ จะแยกย้ายกัน โดยบางส่วนไปร่วมงานต่อที่ต่างจังหวัดครับ บางส่วนไปร่วมงานที่อำเภอโคกโพ ส่วนบางส่วนก็กลับวัด แต่ก็ยังมีบางส่วนที่จอดไว้ที่ถนนสายบุรีเพื่อให้ประชาชนได้ชมความสวยงามครับ ขณะเดียวกันพุทธศาสนิกชนชาวระนองร่วมทำบุญตักบาตรเทโว โรหณะเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาณวัดบ้านหงาวครับ เมื่อวานนี้ที่วัดบ้านหงาวตำบลหงาวอำเภอเมืองระนองว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพร้อมด้วยนายสวัสดิ์ชัยดรุณ นายกเทศมนตรีตำบลหงาว นำหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนชาวจังหวัดระนองและประชาชน ชาวจังหวัดระนองครับร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ซึ่งเป็นกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมวิถีชุมชนอันดีงามของชาวตำบลหงาวครับ
สำหรับการตักบาตรเทโวของวัดบ้านหงาวมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และมีความโดดเด่นเฉพาะตัว คือมีริ้วขบวนประกอบด้วยพระภิกษุสงฆ์จำนวน 59 รูป พร้อมกับขบวนผู้ที่แต่งกายเป็นพระอินทร์เทวดาและนางฟ้าเดินลงมาจากยอดเขา เพื่อมารับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง เสมือนหนึ่งยอดเขาสิเนรุราช ตามพุทธตำนานนับว่าเป็นใกล้เคียงกับความเป็นจริง เพื่อที่จะระลึกถึงวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จกลับจากไปโปรดพระพุทธมารดา ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมกับขบวนแห่บุษบกประดิษฐาน พระพุทธรูปนำหน้าเดินลงจากยอดเขา พร้อมโปรยดอกไม้ให้พุทธศาสนิกชน ที่ร่วมในพิธีได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ขนมต้มและดอกไม้ แด่พระสงฆ์สามเณรซึ่งในปีนี้นะคะมีความคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ